สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานประจำเดือนพฤศจิกายนนะสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นการอ่านพลังงานล่วงหน้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่มันอาจจะขึ้นในลักษณะของว่าตัวคุณอ่ะกำลังประสบพบเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคุณ หรือคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ผู้คนอ่ะมาทำสิ่งนั้นกับคุณนะคะไพ่ บอกหรือเปิดขึ้นเพื่อเตือนนะคะโอเคนะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณกำลัง กลับมาทบทวนนะคะความสัมพันธ์ ที่คุณมีกับอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์เนี้ยคนนี้แหละนะคะที่คุณแบบว่า หยุดนิ่งไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยอาจจะมีการ รอคอยนะคะรอคอยว่า ในความนิ่งเงียบเนี้ย เราอ่ะจะได้กลับมาพูดคุยกันแบบไหนอะไรยังไงทีนี้ มันเหมือนมีลักษณะของ การที่ได้กลับมาติดต่อสื่อสารนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณโทรหาเขาเขาโทรหาคุณหรือเจอหน้ากันตอนที่ร่วมงานนะคะลักษณะเส้นเรื่องของไพ่มันบอกในลักษณะนี้ว่า มันมีความกังวลนะคะ ทีนี้ความกังวลเนี้ยเวลาพูดคุยหรือทบทวนแล้วเนี่ยมันมีความขัดแย้ง ความขัดแย้งในความต้องการของตัวเองก็ได้หรือความขัดแย้งที่ว่า ความต้องการของคุณและคนคนนั้นในความสัมพันธ์ไม่ตรงกัน นะคะคุณพิจารณา เพราะว่ามันเหมือนคนที่ มีความต้องการไม่ตรงกันหรือความขัดแย้งในความคิดเห็นนะคะเช่น ไม่ได้ยอมลงรอยให้แก่กันไม่ได้ยอมนะคะเช่นอีกคนหนึ่งก็ต้องการเอาชนะอีกคนหนึ่งเพื่อให้ยอมรับในความคิดของตัวเอง นะคะคุณก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้หรือตัวคนคนนั้นก็ได้ที่คุณไปเจอมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะอันนี้หมอจะดูว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับใครก็ได้แต่ส่วนใหญ่อะช่องนะคะ JP16 เนี่ยถ้าคุณติดตามหมอแจนมานานเนี่ยคุณจะรู้ว่าหมอจะพูดในลักษณะของพลังงานความสัมพันธ์ความรักที่คุณมีต่ออีกคนหนึ่งถูกไหมคะ มันเป็นลักษณะของการพูดแล้วทะเลาะแล้วขัดแย้ง นะคะมีส่วนที่จะแตกหัก นะ คือตอนแรกอะนะคะมันอาจจะมีความอึมครึม ความอึมครึมในลักษณะที่ไม่สามารถพูดอึมครึมก็คือเราไม่พอใจเราไม่ได้พูดเรานิ่งเราเงียบนะคะเราไม่ได้แสดงออกว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เราไม่ชอบเราไม่พอใจเหตุการณ์นี้คุณจะสามารถเกิดกับใครก็ได้เช่น คนที่เรากำลังมีประเด็นนะคะความสัมพันธ์ได้หรือเป็นเพื่อนหรือคนที่เราอะนะ ร่วมงานหรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้แต่ในช่วงเดือนนี้คุณจะไม่ยอม นะคะเขาเรียกว่า เราจะแสดงออกความรู้สึกของเราที่เรากดไว้ ที่เรานิ่งเงียบไว้อะว่า เฮ้ยสิ่งนี้ไม่ได้นะ เธอล้ำเส้นฉันและฉันไม่โอเค แล้วความสัมพันธ์เนี้ยถ้ากลับมาเจอหรือร่วมงานหรือโทรเนี่ยคุณจะบอกว่าสิ่งเนี้ย กับที่เธอคิดว่าฉันโอเคฉันไม่โอเคนะตอนเนี้ยเธอรับได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่รับ นะฉันก็รับไม่ได้กับสิ่งที่เธอเคยกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันได้หมดนะคะสถานการณ์เนี่ยคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ เราอะนะ จะพินิจพิเคราะห์พิจารณาว่า ใครที่ดีจริงๆเราอะ จะเก็บไว้ในความสัมพันธ์นะคะเราจะไม่เสียดายใครแล้วนะ เพราะว่าคนนั้นน่ะ เหมือนใช้คำพูดและการกระทำกดเรานะคะ กดเราอะมีความขัดแย้งเช่นเพื่อนเราชอบ พูดบูลลี่เราตลอดเลยเพื่อนเราชอบเหน็บแนมเราสิ่งนู้นสิ่งนี้หรือใครบางคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะลุกขึ้นมาว่าโอเคนะเฮ้ยอยู่ล้ำเส้นเกินไปแล้วสิ่งเนี้ยฉันไม่โอเค ฉันไม่ใช่จำเป็นจะต้องยอมใครเสมอนะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเจ้านายเป็นใครที่มีอำนาจ เขาเรียกว่าอำนาจหรือ ในบริบทของสังคมที่ว่าคนเนี้ยเราต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่เราไม่จำเป็น คุณจะกลับมา คิดพินิจพิจารณาและพิเคราะห์นะคะในการที่เราจะพูดคุยหรือการจะเก็บใครไว้ในชีวิต ทีนี้คุณอะ จะสามารถ ควบคุมชีวิตของคุณได้นะควบคุมชีวิตควบคุมอารมณ์และก็ความคิด ไม่ให้คนอื่นนะคะมาจ้องทำร้ายหรือเอาเปรียบเราในความสัมพันธ์ คุณจะกลับมาพิจารณาว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราเก็บไว้อะนะคะไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อเรา ไม่ได้นำพาทรัพยากรมาให้เรานะคะเราจะเฉยเราจะไม่พูดคุยเราจะคงคอนเซปต์ว่าเมื่อยอมตัดขาดหรือหักนะคะเขาเรียกว่าหัก นะในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่โอเคมากเลยนะคะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะ ง่ายๆค่ะมันเหมือนว่าฝีอะนะฝีในความสัมพันธ์มันเหมือนว่ามันเป็นหนองเต็มที่แล้วมันควรจะปริแตกแล้วเราพยายามเหมือนว่าอ๋อมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันคงหายเดี๋ยวมันก็คงหายเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ นะคะ เราจะตัดสินใจเลยว่าโอเคฉันจะตัดสินใจผ่ามันออก นะคะเราเองก็อาจจะมีผลกระทบกระเทือนใจด้วยนะคะบ้างก็มีความขัดแย้งกับอารมณ์ว่าเอ้ย สิ่งที่ฉันทำไปอันนี้ฉันเป็นคนผิดหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปคิดกับขัดแย้งในอารมณ์ตัวเองนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแปลว่าคุณนั้นได้ทบทวนหรือ จิตวิญญาณนะขั้นสูงของคุณนะมันได้บอกแล้วว่าคุณนะต้องกลับมารักตัวเองเพื่อ ไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจหรือในความสัมพันธ์นะคะที่เรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้รักตัวเองมากพอ นะสิ่งใดก็แล้วแต่นะเหมือนว่าเราไม่ได้รักตัวเองมากพอเราจัดเรียงลำดับขอบเขตไม่พอและเราไม่ได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างเป็นคำพูดและการกระทำนะคะเรานิ่งเกินไปในอดีต มันก็เลยทำให้เราเครียดกุ้มกังวลที่แบบว่าเหมือนพยายามลอมชอมมิตรภาพไว้หรือพยายามนิ่งหรือเก็บกดนั่นแหละถึงเวลาที่เราจะผ่าฝีมันออกแล้วนะคะเดือนพฤศจิกายนทีนี้คุณจะปรับเปลี่ยนใหม่ในการติดต่อสื่อสารหรือใช้คำพูดกับผู้คนที่คุณรู้สึกเหมือนมันมีพลังงานของหมอกำลังรู้สึกเหมือนว่าคุณจะพูดตรงในลักษณะของคนที่ไม่ได้ดีต่อคุณ คุณจะไม่ลอมชอมน้ำใจแล้วนะคุณจะพูดตรงแหละนะคะไม่ว่าคนนั้น บางครั้งมันอาจจะเป็นเจ้านายเราอะไรก็ได้บางทีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยล้ำเส้นเกินไปแล้วไม่ใช่แล้วนะคะ มีความขัดแย้ง กับใครบางคนที่ เขาเรียกว่าเราอ่ะมีพลังงานเซนซิทีฟแต่เรากดมันไว้เราไม่เคยรู้ว่าเราอ่ะไม่ชอบไม่พอใจสิ่งนี้ถึงเวลาที่มันแบบ โอเคถ้าไม่เป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเป็นนะถ้าความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ดีเราก็จะไม่เอาเราก็จะเดินออกมาเราจะยอมรับทั้งที่เราก็เสียใจนะแต่ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันคุณกำลังจะเจอสถานการณ์แบบนี้ คือมันถึงเวลาที่เราจะต้องสังคายนานะคะระบบความสัมพันธ์ที่อยู่ในชีวิตของเราและครั้งใหญ่แหละ ในการติดต่อสื่อสารหรือจะเจอหรือไม่เจอถ้ามันบังคับเจอหรือร่วมงานคุณจะมีวิธีการจัดการในการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านนี้นะสมมติถ้าคุณจะมีเพื่อนใหม่หรือมีทางเลือกหรืออะไรใหม่ๆนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จ เรามีวิธีการที่จะพูดเพื่อ อะไรคะไม่ให้คนอื่นมาเอาผลประโยชน์กับเราและเพื่อเป็นที่รักเขาเรียกว่า มีเมตตามหานิยมมีมหาเสน่ห์อะไรแบบนี้ในช่วงนี้นะคะสมมุติว่าเราติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะเราจะ เขาเรียกว่า มันไม่เชิงว่าเราเอาเปรียบนะคะหมายถึงว่าเราจะเข้าใจพูดมากยิ่งขึ้นว่าถ้าคนนี้มาเป็นสิ่งนี้เราไม่จำเป็นจะต้องยอมมันเหมือนเป็นการ พิจารณานะคะพิจารณาจากคำพูดว่าบางทีคนที่ไม่ดีต่อเราเราก็พูด เราก็ไม่ได้พูดตรงๆออกไปในตอนแรกอะเหมือนเราถนอมน้ำใจเพื่อให้ความสัมพันธ์หรือ connection มันอยู่อะนะคะ แบบเราบังคับตัวเองเกินไปจนมันเกิดความเครียดแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วเราไม่เอานะคะสิ่งนี้กำลังจะเกิดกับพวกคุณนะคะสมมุติว่าถ้าใครบางคนที่อยู่ใน ในความสัมพันธ์ของเราที่ยัง connection หรือเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยนะคะ ถ้าคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าในลักษณะของสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคุณก็จะพิจารณาคนแบบนี้เอาไว้ในชีวิตนะคะแต่ถ้าว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าไม่ดีมีความขัดแย้ง อยากจะข่มนะเราไปเจอคนที่มีข่มเราอะนะคะนึกออกใช่ไหม สมมุติเราไปเจอความสัมพันธ์หรือใครที่มาคุยมาคบเราเขาอยากจะมาเป็น bossy เราอะ bossy เรากดเราอะนะคะ ทีนี้สิ่งเนี้ยที่มันเคยอยู่ในใจเราย้อนไปนะคะในอดีตในวัยเด็กมันจะผุดขึ้นมาทำงาน เราก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเราหรือคำพูดของเราไม่เป็นสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคุณจะเปลี่ยนหมดและสิ่งนี้พอเกิดขึ้นคุณจะชนะทุกความสัมพันธ์นะคะนึกออกไหมคุณจะประสบความสำเร็จทางความสัมพันธ์น่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งนี้ที่เรายอมบางอย่างโดยที่บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องยอมและเราเพื่อรักษา keep connection ไว้เพื่อรักษาเพื่อนเพื่อรักษาความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะรู้สึกแย่กับตัวเอง มีความขัดแย้งมีความเศร้า ฝังลึกนะคะเพราะ เดือนนี้คุณมา5ถ้วยกับ5ดาบนะคะ เราไปเจอคนที่ขัดแย้งแล้วมันทำให้อารมณ์ของเราตอนนั้นน่ะที่เราเคยเป็นสิ่งนั้นน่ะนะคุณจะปรับเปลี่ยนใหม่แต่คุณจะจัดการมันได้สำเร็จแล้วคุณน่ะจะกลับมารักตัวเองมาก นะเราจะเอาเวลาไปโฟกัสที่ตัวของเราเองและคนที่เข้ามามีผลประโยชน์พึงมีพึงได้อะไรหรือเปล่าบางทีเรามักจะเป็นผู้ที่เสียสละเขาเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์จากเราไปนะคะเหมือนว่าใช้อำนาจ คำพูดการต่อรองอะไรบางอย่างให้เราอยู่ตกใต้อำนาจเขานะคะให้คุณสังเกตว่าใช่หรือเปล่า นะคะเหมือนว่าคนเนี้ยถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้แล้วคุณเป็นคนแบบนี้แบบนี้คือจัดตัดสินเราว่าให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยเราต้องจำยอมนะคะจำยอมนะคะอาจจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหรืออะไรก็ได้ที่มันบีบเราไว้อะนะคะ แต่ตอนนี้เดือนนี้คุณจะลุกขึ้นมา ปรับใหม่ เขาเรียกว่าปรับผังความคิดคำพูดการติดต่อสื่อสารกับผู้คนหรือความสัมพันธ์ใหม่ทั้งหมดนะคะให้คุณลองสังเกตว่าคุณอะกำลังเป็นสิ่งนี้อยู่ใช่หรือเปล่านะคะชาวธาตุไฟถึงเวลาที่คุณนะ จะหาความสบายใจนะความสบายใจของตัวคุณเองนะสถานที่ธรรมชาติสถานที่ใกล้น้ำหรือทำสปาหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นสถานการณ์แบบนี้เพื่อความสบายใจของตัวเองนะคะเหมือนคุยกับใครบางคนไม่รู้เรื่องหรือมันรู้สึกอึดอัดน่ะแต่คนนั้น เป็นอะไรกับเราแบบนี้ใช่ไหมคะเช่นมีอำนาจหรือมีอะไรในชีวิตเราอ่ะมีอำนาจต่อกรหรือต่อรองคำพูดของเขาในชีวิตเราเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ถูกไม่ใช่แต่เรายอมเสมอมาแต่ตอนนี้จะไม่ใช่นะคะเพราะถึงเวลาที่ มันเหมือน ถ้าถามว่ามันจะมี สิ่งที่เคยเจ็บปวดในอดีตย้อนผุดขึ้นมานะคะมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้เราไม่เคยทบทวนมันเลยและเราเคยยอมบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องยอมก็ได้นะคะคุณจะลุกขึ้นมาใหม่นะ ใช้ความ เขาเรียกว่าใช้ความเข้มแข็งหรือความแข็งแกร่งในใจของเราในจิตวิญญาณของเราอ่ะใช้เหตุและผลนะคะในการที่จะรู้ว่าสิ่งนี้คือประมาณนี้พอสิ่งนี้คือประมาณนี้นะคะมันเหมือนการจัดขอบเขตของสิ่งที่จะไม่นำพาให้ชีวิตเราอะ ประสบความสำเร็จนะคะเหมือนตัวที่ดึงหรือรั้งอะไรเราไว้หรือมันเป็นอารมณ์ความคิดที่เจ็บปวดในอดีตแล้วพอเราเจอสถานการณ์นี้มันก็เลยจี๊ดเราดึงขึ้นมานะคะนึกออกนะแบบเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเอ้ยเราเคยเจอสถานการณ์นี้แต่ทำไมเราเจอคนแบบนี้อีกแล้วเพราะเราไม่กล้าที่จะไฟแล้วก็ปล่อยไปแล้วเราก็จะไม่แคร์นะคะคือเราไม่มายนะเราจะมายตัวเราเองเราจะแคร์ตัวเราเองเราจะสนใจตัวเองว่าเฮ้ยอันนี้เรารู้ถ้าเราพูดไปเขาไม่โอเคแต่ในเมื่อเราไม่โอเคอยู่ตลอดไม่ใช่หรอเนี่ยคุณจะเป็นสิ่งนี้ นะคะคือเราจะไม่ยอมหยุดตกใต้อำนาจแม้กระทั่งนะคะบอกเราจะพูดว่าแม้กระทั่งสมมุติว่าคนนั้นมีอำนาจต่อรองกับเราเช่นลูกค้าหรือเงินนะคะคุณจะไม่ได้สนใจเหมือนกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้ สมมติต้องใช้คำพูดว่ามันงี่เง่ามากแต่ทุกครั้งเราเคยยอมและเรารู้สึกว่าครั้งนี้เงินไม่ได้มีอำนาจกับเราและทำให้เรารู้สึก โดนกดขี่ข่มเหงเหยียบเราอะนะคะเหมือนเราเป็นทาสอะ เราเป็นทาสของเงินแต่เราเหมือนเป็นทาสของลูกค้าคนนั้นเราก็จะไม่โอเคคุณจะเซโนทั้งหมดนะคะสิ่งนี้ถ้าคุณทำได้นะคุณก็จะประสบความสำเร็จหรือคุณจะมีวิธีการใช้คำพูดใหม่ เขาเรียกว่า เหมือนปากเป็นเอกอะนะคะพูดให้คนรักเจรจาให้คนรักแล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาติดต่อสื่อสารเรานะคะโดยที่เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องทำไมคะออกไปสนใจเขาหรืออะไรเงี้ยเราจะนิ่งอ่ะนิ่งอยู่ในพลังงานของเราเราจะรู้นะคะสิ่งนี้คุณจะจัดการกับชีวิตของตัวคุณเองช่วงนี้นะคะชาวธาตุไฟในลองคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าจริงหรือเปล่านะคะ การที่เราอ่ะ ชอบเจอใครบางคนที่เป็นความสัมพันธ์นะ โดยเฉพาะคนรักเนี่ยเรามักจะไปชอบคนที่มันมาไฟกับเรานะคะมาหนึ่งว่าชาติที่แล้วเป็นคู่เวรกรรมวิบากกรรมมากับฉันนะคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยคู่เวรกรรมนะเอามาทำไมวะเนี่ยเอามาเก็บไว้ในชีวิตก็เหมือนคล้ายๆเหมือนว่า เติมอะไรคะ ฝีให้มันอยู่ในตัวฉันนะเจ็บเล่นดีปวดเล่นดีนะถึงเวลาที่จะผ่าฝีทิ้งแล้วนะคะ แต่ถามว่าเวลาเราผ่าเราเจ็บปวดเสียใจไหมใช่นะคะมันก็ไม่ได้ง่ายนะ หมอพูดในระบบของ อารมณ์ feeling ความรู้สึกของคุณนะคะมันก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ย บางคนบางคนที่รู้สึกสำคัญกับเราแต่เรารู้สึกไม่โอเคสุดแหละนะคะเราไม่ควรเอาเขาไว้ ขึ้นอยู่กับ พลังงานของคุณนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเพราะว่าคุณจะต้องพิจารณาเองว่าสิ่งที่มี <laughs> สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่หมอแจนพูดหรือนะพยากรณ์ให้คุณล่วงหน้าเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ พิจารณาให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆว่าคนนี้สมควรที่จะไม่ควรจะอยู่ในชีวิตของคุณหรือเปล่าหรือสมควรจะอยู่ในชีวิตของคุณนะคะพิจารณาเพราะบางครั้งเราไม่ได้มาสนใจตรงนั้นเลยแล้วมันทำให้คนนี้เหมือนฝีหนองกัดกินก่อนเซลล์ที่ดีๆในจิตวิญญาณในร่างกายเรานะคะ จริงๆนะคะคำพูดและการกระทำของเขาทำให้เรา หมดความมั่นใจแล้วก็ขัดแย้งและทำให้เรารู้สึกเสียใจหรือเสียเซลล์ได้บ่อยๆนะคะเอาล่ะนะคะประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะก็แอดไลน์ ID มาแนะนำว่าให้ดูแบบพูดคุยนะคะเอาราคาประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ